สวัสดีครับผมนายสนธยาแก้วยอดดี
สวัสดีครับผมนายวรวิช ลุงมาครับ
วันนี้ผมจะมาประกอบคอมนะครับโอเค
จะมาเฟ้งงงเลย
เริ่มจากชิ้นแรกนะครับเมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดจะประกอบไปด้วย ซี พี ยู นะครับผม
นี่ครับ ซี พี ยู
นี่คือ ซี พี ยู นะครับผมวิธีใส่การใส่จับ ซี พี ยู คือจับอย่างนี้นะครับ
จับแม่นได้เลย
โดยห้ามจับบริเวณตรงนี้นะครับให้จับอย่างนี้ วิธีใส่นะครับ หาล็อกของมันนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยอย่างนี้นะครับ
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ
เรียบร้อยครับ
ทำไมพี่ทำขยะให้แล้ว
โอเคต่อไปนะครับก็คือแรม นะครับวิธีการใส่แรมนะครับผม
ดูเขี้ยวมันนะครับ
ต้องดู
ดูเขี้ยวมันครับ
เขี้ยวของฟันมันจะ
ดูเขี้ยว
ดูช่องนะครับผมช่องระหว่างไอ้ระหว่างของแต่ละอันนะครับผม
กำเมืองวันละกำ
แล้วก็ดันนะครับ
กล้องฮามัว
มันไม่ยอมโฟกัส
โอเคนะครับนี้
คิงเจ็ดกล้องหรือยังนี้
เรียบร้อยนะครับผม
ไม่ใช่มันไม่อิ่มไปยังเมื่อกี้มันไม่ยอมโฟกัสเลย
ต่อไปนะครับคือ ซี พี ยู fan นะครับผม ตัวนี้
ยอมโฟกัส
นะครับผม วิธีใส่ ซี พี ยู fan นะครับ
ครับ
ให้ หาสายนะครับ ซี พี ยู fan ให้อยู่ใกล้กับตัวเสียบของมันนะครับมันจะเขียนบอกอยู่ว่า
สี่อยู่ไกล
ซี พี ยู fan นะครับผม
มันโฟกัสให้วะ
อืมกล้องไม่โฟกัส โอเคนะครับหลังใส่ซี
เออแล้วเนี่ย
พี ยู fan เสร็จนะครับให้ทำการต่อสายนะครับผม
ชี้ใส่นี่แหละกัน
ต่อสายไฟ ไอ้นี่นะครับผม พวกนี้นะครับผม ขาวส้มนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เป็นเขียวขาวเขียวนะครับผม แล้วก็น้ำเงินขาวนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับขาวแดง โอเคครับเรียบร้อย
เป็นงานคุณภาพ
จากนั้นนะครับสายไฟพวกนี้นะครับ มันจะมีชื่อของมันอยู่นะครับผมอยู่บริเวณด้านข้างนะครับให้ต่อตรงกับ ไอ้ที่มันเขียนตรงนี้นะครับผม อย่างอันนี้นะครับคือ Audio นะครับผมก็เสียบเลย อันนี้เป็นสาย ยู เอส บี นะครับ เสียบเข้าไป
จีแล้ว
ยู เอส บี โอเค เรียบร้อยนะครับ
อ่ะดูโอ้เยอะ
จากนั้นก็ทำการเอาเมนบอร์ดใส่นะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว stop กำเลย
หลังจากนั้นนะครับให้ทำการขันน็อตให้แน่นนะครับผม
อืม
โอเคครับ หลังล็อกเมนบอร์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะทำการใส่ใส่
ใส่
อ่าการ์ดแลนนะครับ กับไอ้การ์ดจอนะครับ วิธีการใส่การ์ดจอนะครับผม
สาย อีเด้อ สาย
อ่า อันนี้ไม่ใช่นะครับ
เกิดการใส่ผิดพลาดเกิดขึ้นอีหยังวะ
เอาใส่ถูกแล้ว จะจับจุดได้แล้วก็ล็อกด้วยนะครับ จะมีตัวล็อกอยู่
ลองไฟตรงตัวบอ
ต่อไปเป็นกะไอ้การ์ดแลนนะครับผม
ใส่ผิดเผือก
ใส่ผิด เขินเลย เขินเลยครับจังหวะนี้
กับเมืองวรกรรม
อ่ะ เรียบร้อยนะครับ รอมนะครับผม วิธีใส่ ซี ดี รอมที่ง่ายที่สุดนะครับ คือใส่จากด้านหน้ามาด้านหลัง
ใส่แค่เพอร์ฟู
แล้วก็ทำการ ล็อกน็อตนะครับ ล็อกน็อตทำการล็อกนะครับผม อย่างต่อไปนะครับ ฮาร์ดดิสก์นะครับผม ดึงออกมา ดึงออกมาเลย ทำการใส่ฮาร์ดดิสก์ต่อเลยนะครับผม
Possible
โอเค เรียบร้อยนะครับ อย่างต่อไปก็คือ อันนี้มันจะยากเกินไป เราเพิ่งจะใส่นะครับ
เกี่ยวสายหนู
โอเคจำมัน ต่อไปครับ การใส่สาย SATA นะครับผม สาย SATA จะต้องใส่กับฮาร์ดดิสก์นะครับ ฮาร์ดดิสก์แล้วก็ ซี ดี รอม เพื่อต่อเข้ากับเมนบอร์ดนะครับผม
เอฟเฟกต์ลม
บอกอะมึงก่อนนะคณะเรา
ขิงแกหานะพลาสติกอุดอะดินน้ำลมไฟอะ
วันนี้เพอร์ซิปุ
ลม ก็ดู
โอเคนะครับหลังจากใส่สาย SATA เสร็จแล้วนะครับ
อยากใส่จอได้แล้วเขาไปเตะหน้าลิง
<laughs> เฮ้ยคาตัดเสียงออกนะเฮ้ย เอาลงเลยอ่ะแล้วก็จ่างมัน ต่อไปเป็น power supply นะครับผม
ครับผม
แล้วก็ทำการล็อกน็อตตรงบริเวณด้านหลังของเคสคอมนะครับ
ทำการ อัปเปรี้ยอัปเปรี้ยนะครับ รอด
อุ้ย
เนี่ย
ขี้ซดไปก่อน
ขี้ลิงสด
โอเคนะครับหลังทำการล็อกตัว power supply เสร็จนะครับ ก็ทำการต่อสายไฟของจาก power supply นะครับเข้าเมนบอร์ดนะครับผม ทำไมมันเสียบได้อะ
ดีดี
เรียบร้อยครับ เช็คสายไฟนะครับว่าต่อครบหมดหรือยังถ้าต่อครบหมดแล้วก็ทำการติดเคสเลยครับ โอเคครับ
ตั้ง